นะครับก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ ครูสมพรก็จะ มาทำการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนฉบับครูสมพรนะครับในที่ ดิน ดินดินเหนียวนะครับ แล้วก็ประการแรกคือตีหลุมก่อนนะครับ ขุดหลุมนะครับ หลุมนี่ก็กว้างอยู่ประมาณสัก เมตรยี่สิบ นะครับ เมตรยี่สิบซึ่งเราเตรียม <coughs> ที่ให้มันสำหรับเจริญเติบโตของราก <coughs> ได้นะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องใช้ นะครับ ในส่วนนี้ นะครับอันแรกก็คือ นี่เลยนะครับ ขี้เถ้าแกบนะครับ ขี้เถ้าแกบ เอ่อ คุณสมบัติมันก็จะช่วย ในการที่จะ ทำให้ดินนั้นโปร่งนะครับนะแต่ ทางคนที่กูรูเขาแนะนำคือต้องใช้แกบสด นะครับ แต่ทีนี้มีบางคนบอกว่าถ้าแกบสดแล้วมันจะเปื่อยเร็ว นะครับ ถ้าเป็น ขี้เถ้าแกบมันก็จะอยู่ได้นานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้ดินโปร่ง ดินมันก็จะโปร่งนะครับ นะ ขี้เถ้าแกบ นะครับ จะช่วยกันไปนะครับ แล้วก็ตามตัวนึงก็คือมูสัก นะครับ ในส่วนของเรานี่เราก็ใช้เป็น ขี้ขี้วัวขี้ควายนะครับ นะนี่ก็ได้จาก ขี้ควาย นะครับ ขี้ควายได้มาจากสวนเอ้ฟาร์มของหมอสมหมายนะครับ แล้วก็ไปซื้อเข้ามานะครับในราคาถุงละสามสิบบาท นะครับ ขี้วัวนี่ ช่วยส่งเสริมนะครับ เสริม อาหาร นะให้กับ ดินนะครับ นะทีนี้เพราะว่าในดินเหนียวเนี่ย อาหารมันจะ ค่อนข้างไม่มีนะครับ แล้วก็เอาขี้วัวมาช่วยผสมลงไป นะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะครับ เราก็ <laughs> ทำโดยที่ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ ก็ทำไปให้คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะครับ นะพอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ตี หลุมเลย นะครับกลุ่มเลยนะครับ ครับก็ทำแบบนี้นะครับ คลุกเคล้ากันไปคลุกเคล้ากันมานะครับ จนมันเข้าได้ที่ นะครับเมื่อได้ที่แล้ว นะครับเราก็ ขึ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเอาไว้คลิปหน้า นะครับคลิปหน้าตอนที่ปลูกก็จะ ถ่ายแล้วก็ เอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับเล่าให้ฟัง นะครับว่าวิธีการของสวนเราเราทำยังไงสวัสดีนะครับนะวันนี้ก็คงเออมาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับนะคือปลูกทุเรียน นะครับ เราผสม นะครับผสมกองของเราเรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากคราวที่แล้วต่อไปนะครับต่อตรงนั้นเราก็ใช้ เออ ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับปุ๋ยอินทรีย์ในการปรับดินอันนี้ปรับดินนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็คงไม่เป็นไรนะครับยิ่งมากยิ่ง ยิ่งมากยิ่งยิ่งเปลืองนะครับ นะวันนี้เราก็ใส่ เออปุ๋ยอินทรีย์ <coughs> อินทรีย์เพื่อปรับปรับดินนะครับนะ ปรับดินวัตถุดิบนะครับนะตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปที่เราใช้อยู่นะครับก็คือเป็นดิน ดินเกษตรนะครับ ส่วนของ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 เจ้าไหนนั้น นะครับเราก็คงจะ ไม่ได้บอกให้นะครับนะแต่เน้นว่า มันต้องเป็นดินที่ <coughs> ไม่มีขุยมะพร้าวนะครับนะอันนี้มันก็เป็นดินที่มีแกลบสด นะครับก็มูลสัตว์ นะครับที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าดินของเราตรงเนี้ย มันเป็นดินเหนียวนะครับดินก้นบ่อ นะครับแล้วเราเอาหน้าดินมาผสมในการปรับปรุงดิน นะตรงนี้เราก็ต้องเพิ่ม นะครับมันก็เพิ่มเพิ่มจุลินทรีย์นะครับ นะเพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มอาหารของพืชนะครับ นะอาหารของพืชนะครับเป็นพวก นะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปพอสมควรนะครับตรงนี้ใส่มากมันก็ดีแต่ทีนี้ว่าใส่มากมันก็ มันก็เปลืองนะครับนะมันก็หลายสตางค์ นะครับ อันนี้เออ ครูสมพรก็ไปเอามาจาก เออแหล่งผลิตของเขานะครับ เราก็ได้มาจากในราคาต้นทุน นะครับเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะผสมให้มันเข้ากันนะครับ ก็ได้กองแล้วนะครับ พร้อมกับความ เหนื่อยล้าพอสมควร นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เจาะ นะครับ เจาะ เจาะตรงที่ เราต้องการที่จะปลูกนะครับ เมื่อได้ หลุม ตามที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้เราดูที่ว่าเราจะ ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสูง สักแค่ไหนนะครับ อันนี้ ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ชะนี นะครับที่ไปซื้อมาจาก ห้วยหินนะครับ ต้นพันธุ์ชะนี นะ ไม่โตไม่เล็ก จนเกินไปถ้าเล็กเดี๋ยวมันจะไม่ทันกับของเก่านะครับ เราทดสอบดูก่อน นะครับว่า ความสูงใช้ได้ไหมนะครับ เรากบดินเราก็กบแค่ถุงแค่นั้นนะครับ นะเหมือนกับปลูกทั่วๆไปนะครับ การปลูกก็กรีดตูด คลิปปลูกหาดูได้เยอะนะครับทั่วไปใน YouTube นะครับ การปลูก นะครับ แต่ละคนเทคนิคของแต่ละคนมันก็เหมือนกันอยู่บ้างนะครับ หันหน้าทาง ด้านหน้าใบ ตอนนี้ด้านหลังนะครับเอาด้านหน้าใบ รับแสงตะวันไว้นะครับตอนนั้น ตอนที่แสงแดดแรงๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะถ้าเราดึงถุงได้นะครับดึงออกนี้ได้มันก็จะดีนะครับแต่นี่มันแน่น นะครับมันต้องเป็นบางบาง บางแปลงนะครับบางสวนที่เขาดึงได้ที่เขาให้ดึงนะครับแต่นี้ดึงไม่ออกถ้าดึงแล้วมันจะมีปัญหาคดินนะครับเราก็กรีด นะครับ กรีดเข้าไปนะครับ นี่ตั้งแต่ก้นถุงเลยนะครับ มาถึงปากถุงนะครับ นะให้มัน ให้มันนั่นแล้วเราก็ กลบดินนะครับ ดินกลบไป เอาดินนี้ให้มันช่วยพยุงก่อนนะครับ มันจะได้ช่วยพยุงถุงก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ ดึงออกนะครับ ดินที่ ดินที่ ไปได้นี่มันก็จะไม่แตกนะครับเสร็จแล้ว เรา ใส่มันแน่นนะครับ นะ แล้วเมื่อนั้นแล้วเรียบร้อย กบดินกบดินก็กบเท่ากับ ถุงนะครับ ดินในถุง ครับกบเท่าในถุงเท่านี้นะครับ ดูตั้งตั้งโตตั้งโตพอดีนะครับ แต่แล้วด้านข้างก็ แต่ง นะครับ เราจะเอา วงสักแค่ไหนนะ เราก็แต่งเอาครับ อันนี้ไว้ สำหรับ ความสูญเสียของน้ำนะครับ เมื่อน้ำมันเข้ามาซึมแล้ว ให้มันอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ที่เรากันไว้ นะครับ นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เกือบเรียบร้อย นะครับเกือบเรียบร้อย ขั้นต่อไปก็ ต่อ นะครับต่อท่อซึ่งเตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อท่อลงไปท่อน้ำนะครับ เออส่วนที่โคนนี้ หาหญ้าแห้งนะครับ เอาหญ้าแห้งแต่ที่สวนนี่ใช้ ใช้ เออใช้ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวซึ่งเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ ก็มาปิด นะครับนะหน้านี้ เออมันร้อน ครับ จะต้องปิดโคนเพื่อการระเหยของน้ำ ครับส่วนตรงนี้ก็ปักเสานะครับ ปักเสามาปักแล้วผูกยอดเอาไว้ นะครับนะตรงนี้ก็เปิดน้ำรถ นะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการปลูก นะครับ ของสวน ครูสมพรนะครับ